ความคล้ายมันจะง่ายถ้าหนูเข้าใจ มาทบทวนกันดูดีไหม ไม่ทบทวนคงทำไม่ไหว สามเหลี่ยมสองรูปนั้นคล้ายกันได้ไง มุมต้องเท่ากันสามมุมใช่ไหม หรืออัตราส่วนด้านสมในเท่ากัน สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเฟิร์นวรัญญา Khaekpanya นะคะ วันนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าครูมาแนวไหนนะคะทำไมเปิดตัวด้วยเพลงนะคะ เพลง รูปสามเหลี่ยมคล้ายนะคะและในวันนี้นะคะ แน่นอนว่านี่นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเกี่ยวกับการนำรูปสามเหลี่ยมคล้ายนะคะ ไปใช้ในทางคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปทบทวนเนื้อหาของเราดีกว่าค่ะ ข้อแรกนะคะ ขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่แบบนี้นะคะ เราก็ จะบอกได้ว่ารูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปของเรานั้นเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่นแบบนี้เลยเห็นไหม มีขนาดของมุมภายในนะคะ เท่ากันเป็นคู่ๆทั้งหมด3คู่ด้วยกันนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะบอกว่า สามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ อัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองเท่ากันทั้ง3คู่เลยนะคะ ตัวอย่างเช่น รูปนี้นะคะ เราก็จะได้ว่าอัตราส่วนด้าน AB นะคะ ต่อด้าน PQ นะคะ มีค่าเท่ากับ 2 นั่นเองค่ะ และด้านต่อมานะคะที่สมในกันนั่นคือด้าน BC นะคะ สมในกับด้าน QR นั่นเองค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2 นะคะ และด้านสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือด้าน CA นะคะ ต่อด้าน RP ของเรานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 2 เท่ากันนะคะ ถ้าอัตราส่วนทั้ง 3 นี้นะคะ เท่ากันทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะสามารถสรุปได้ว่า สามเหลี่ยมสองรูปนี้ของเรานะคะ คล้ายกันนั่นเอง ตามเนื้อเพลงเลยนะคะ สามเหลี่ยมสองรูปนั้นคล้ายกันได้ไง มุมต้องเท่ากัน3มุมใช่ไหม หรือ อัตราส่วนด้านสมในเท่ากันนั่นเองนะคะ ครูใช้คำว่าหรือนะคะ เป็นแบบไหนก็ได้นะคะเพิ่มเติมข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดมาเป็นแบบนี้ อัตราส่วนของความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองเท่ากัน2คู่นะคะ และมีมุมระหว่างด้านที่มีอัตราส่วนของความยาวด้านเท่ากัน มีขนาดเท่ากันนะคะ เราก็จะสามารถสรุปได้แล้วว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันนะคะตัวอย่าง มาในลักษณะนี้นะคะ ให้ด้านมา2ด้านนะคะ และให้มา1มุม ซึ่งเป็นมุมที่อยู่ระหว่าง2ด้านนี้นะคะ ถ้ามาแบบนี้เรามาพิจารณาอัตราส่วนกันก่อนนะคะ เราก็จะได้ว่าด้าน AB ของเรานะคะ สมในกับด้าน PQ นะคะ ก็จะได้อัตราส่วนเป็น AB ต่อ PQ นะคะ ซึ่งหาค่าออกมาแล้วนั่นก็คือ 2 นั่นเองค่ะ และด้านต่อมานะคะ ด้าน CA นะคะ ต่อด้าน RP นะคะ หาค่าออกมาก็เป็น 2 เหมือนกันนะคะ อัตราส่วนของความยาวด้านเท่ากันอยู่ 2 คู่แบบนี้นะคะ และสุดท้ายนั่นก็คือขนาดของมุมที่อยู่ ระหว่าง 2 ด้านนี้นะคะ มีขนาดเท่ากันด้วยนั่นก็คือมุม A นะคะ เราจะเท่ากับมุม P นั่นเองนะคะ ถ้ามาแบบนี้เราก็จะสามารถสรุปได้แล้วว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนั่นเองค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ ครูให้นักเรียนลองพิจารณาแล้วนะคะว่า ด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมที่สมในกันนะคะ จะเป็นด้านที่สมในกันด้วย เนาะ ดูนะคะ ด้าน BC ของเรานะคะ อยู่ตรงข้ามกับมุม A เนาะ และด้าน QR ของเราก็อยู่ตรงข้ามกับมุม P เห็นไหมคะ แต่มุม A ของเรากับมุม P ของเราเนี่ยสมในกัน ดังนั้นทั้งสองด้านนี้นะคะ ก็คือด้าน BC กับด้าน QR ของเราก็จะสมในกันด้วยนะคะ ซึ่งข้อ3เนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงไปหาข้อ2นั่นเองใช่ไหมว่า อัตราส่วนของความยาวด้านนะคะ เท่ากัน3คู่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ถ้าหนูเจอในกรณีที่1 กรณีที่2 กรณีที่3นะคะ นักเรียนก็จะสามารถสรุปได้แล้วว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนั่นเองค่ะ
เราลองมาดูตัวอย่างโจทย์ของเราในวันนี้กันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะกำหนดสามเหลี่ยม ABC นะคะ คล้ายกับสามเหลี่ยม DEF ค่ะ จงหาค่าของ x นะคะ ตอนนี้ครูก็อยากให้นักเรียนลองมองไปที่รูปของเรานะคะ และหาว่า x อยู่ที่ไหนนะคะ บางคนบอกเจอแล้วเนาะ x ของเราจะอยู่ที่มุม B นะคะ แต่ว่ายังไม่รู้เนาะว่าจะหาค่าออกมาได้อย่างไรนะคะ ถ้ายังไม่รู้ครูก็จะพานักเรียนกลับมาที่โจทย์ของเราอีกรอบหนึ่งนะคะ โจทย์ของเราเนี่ยเขาบอกไปแล้วว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะ คล้ายกัน การที่จะคล้ายกันได้เนี่ย นักเรียนจะต้องนึกถึงอยู่2อย่างเนาะ นั่นก็คือ มุมนะคะมีขนาดเท่ากันเป็นคู่คู่3คู่นั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นอัตราส่วนของความยาวด้านที่สมในกัน มีขนาดเท่ากันทั้ง3คู่นะคะ แต่ในข้อนี้นะคะ เขาต้องการหาค่า x และค่า x ของเราในข้อนี้เป็นมุมเนาะ ดังนั้นเราก็จะมาโฟกัสในเรื่องของมุมแล้วกันเนาะ สามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันเราก็จะได้มุมนะคะ เท่ากันเป็นคู่ๆทั้งหมด3คู่ เรามาดูที่คู่แรกกันเลยนะคะ มุม A นะคะ มุม A มี2ขีดแบบนี้นะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากับมุม D เลยเห็นไหมมุม D ก็มีอยู่2ขีดเหมือนกัน คู่ต่อมานะคะ ก็คือมุม C นะคะ มีขนาดเท่ากับมุม F นะคะ นี่เลยเห็นไหมมีอยู่1ขีดเหมือนกัน และแน่นอนว่าถ้า2มุมนี้เท่ากันแล้ว มุมที่เหลือ ก็จะต้องเท่ากันด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือมุม B ของเรานะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากับมุม E นั่นเองค่ะ เราก็ลองมาเขียนแสดงวิธีทำกันดูเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ ครูก็ขอเขียนไปพร้อมๆกับนักเรียนเลยแล้วกันเนาะ เผื่อนักเรียนจะเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ และสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำในวันนี้นั่นก็คือ พยายามอ่านตัวหนังสือให้ออกแล้วกันนะคะ <laughs> เรามาเริ่มกันเลย วิธีทำนะคะ เนื่องจากโจทย์ของเราเนี่ยกำหนดมาแล้วว่าสามเหลี่ยม A B C นะคะ คล้ายกับสามเหลี่ยม D E F ค่ะ คล้ายกันแบบนี้นะคะ จะทำให้เราได้ว่า จะได้ A นะคะ มุม A เนี่ย มีขนาดเท่ากับมุม D เลยนะคะ มุม B มีขนาดเท่ากับมุม E ค่ะ และมุม C นะคะ มีขนาดเท่ากับมุม F ค่ะ นักเรียนลองสังเกตที่เขาเขียนสัญลักษณ์ก็ได้นะคะ สามเหลี่ยม ABC คล้ายกับสามเหลี่ยม DEF นะคะ เวลาเขาเขียนเนี่ยเราก็เคยเรียนมาแล้วเนาะ ก็คือเราจะเขียน มุมคู่ที่สมในกันนะคะ ไว้ ตำแหน่งเดียวกันนั่นเองนะคะ เห็นไหมว่าเขาเขียน A กับ D เนี่ยอยู่ตำแหน่งที่1เหมือนกันนะคะ B กับ E เขาเขียนไว้ตำแหน่งที่2นะคะ และ C กับ F เขาเขียนไว้ตำแหน่งที่3เราก็สามารถจับคู่จากตรงนี้ได้เลยเหมือนกัน เนาะ จากบรรทัดที่2นะคะ ครูอยากให้นักเรียนลองสังเกตตรงนี้คู่นี้เลย คู่นี้นะคะ มุม B เท่ากับมุม E เนี่ย คือมุมที่เขาให้ขนาดของเรามาแล้ว นะคะ ถ้าให้แบบนี้แล้วเราก็สามารถใช้ตรงเนี้ย แทนค่าลงไปได้เลยนะคะ จากเมื่อกี้นะคะ เราก็มาแทนค่ากันดีกว่านะคะ เราก็จะแทนค่าลงไปเนาะ มุม B ของเรานะคะ มี ขนาดอยู่ที่ 6x ลบ3องศาค่ะ มุม E ของเรานะคะก็คือ105องศาค่ะ แทนค่าลงมาแบบนี้แล้วเราก็จะได้เป็นสมการออกมานะคะ ก็คือ 6x ลบ3เท่ากับ105ตอนนี้เราอยากได้ค่า x เราก็แค่แก้สมการ นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะต้องกำจัด3ออกไปก่อนเนาะ ตอนนี้3เนี่ยลบอยู่กับก้อน x นะคะ เราจะต้องนำ3ไปบวกเข้าทั้งสองข้างของสมการ เนาะ ฝั่งซ้ายของเราจะเหลืออยู่แค่ 6x นะคะ ฝั่งขวามือ ก็จะเป็น105นะคะ บวกอีก3นะคะ เราก็จะได้ 6x เท่ากับ108ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ ต้องกำจัด6ออกจาก x เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้6คูณอยู่เนาะ เราก็จะนำ6ไปหารนั่นเองนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลืออยู่แค่ x นะคะ เพราะว่า6หารด้วย6มีค่าเท่ากับ1เนาะ อีกฝั่ง ก็จะได้108นะคะ หารด้วย6ค่ะ มาหารกันเลยนะคะ6 1 6นะคะ10ลบ6เหลือ4เนาะ6 8 48ค่ะเราก็จะได้ออกมาแล้วนั่นก็คือ นะคะ x ของเราเนี่ย ดังนั้นนะคะ ค่าของ x ก็คือ18นั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยเนาะ ลองพิจารณาเป็นขั้นเป็นตอนละกัน แล้วก็ตั้งสติดีๆว่าเราจะหา ค่าออกมายังไงดีนะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลย ตัวอย่างข้อที่2นะคะกำหนดรูปสามเหลี่ยม2รูปคล้ายกัน จงหาค่าของ x ค่ะ ตอนนี้นะคะค่า x ของเราเนี่ยก็คือความยาวด้านใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องนึกถึงอัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่สมในกันเท่ากัน3คู่นะคะ แต่ตอนนี้บางคนบอกว่า หนูมองไม่ออกเลยว่า ด้านไหนสมในกับด้านไหนนะคะ จะดูที่สัญลักษณ์ที่เขาเขียนมาแล้ว เขาก็ไม่ได้ให้เรามานะคะ ถ้าไม่ได้ให้เรามาแบบนี้ นะคะ ถ้าใครที่ดูไม่ออกจริงๆนะคะ เราลองมาสังเกตที่รูปเราเลยดีกว่า ตอนนี้ นักเรียนสังเกตเห็นอะไร สิ่งที่ครูสังเกตเห็นนั้นนะคะ นั่นก็คือตรงนี้ เห็นไหม นี่เลย จะมีเหมือนเป็นหัวลูกศรแบบนี้นะคะ พุ่งไปทิศทางเดียวกันเลยแบบนี้นะคะ จำได้ไหมเอ่ยว่ามันคืออะไร ค่ะ มันคือสองเส้นนี้ ขนานกันใช่ไหมคะ จำเรื่องเส้นขนานได้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ได้ลองมาทบทวนกันดูว่า ตัวนี้เขาบอกอะไรออกมานะคะ เส้นสองเส้นจะขนานกันนะคะ และมี เส้นตัดอยู่หนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ จะทำให้เราได้ว่ามุมแย้งภายในนะคะ จะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ นี่มุมแย้งภายในมีขนาดเท่ากัน นะคะ มาดูเส้นต่อมาครูเปลี่ยนเส้นบ้างนะคะ ครูลองเอาเส้นนี้เป็นเส้นตัดบ้าง เนาะ ครูก็จะได้ว่า มุมแย้งภายใน นะคะ มุมแย้งภายในก็จะมีขนาดเท่ากันเช่นเดียวกัน นี่แบบนี้เลยนะคะ เหลืออยู่อีกหนึ่งมุม เหลืออยู่อีกหนึ่งมุมนะคะนั่นก็คือมุมนี้ถูกไหม ครูให้เป็น3ขีดแล้วกัน มุมนี้เนี่ย เท่ากับมุมนี้ไหม เท่ากันไหมคะ ต้องเท่ากันนะคะ เพราะว่าถ้า มีเส้นสองเส้นตัดกันนะคะ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะคะ ตรงนี้เขาบอกใบ้ให้เราว่า ด้านไหนสมในกับด้านไหนนั่นเองค่ะ วิธีทำนะคะ จากที่โจทย์เขากำหนดมาแล้วนะคะว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้คล้ายกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าอัตราส่วนของความยาวด้านที่สมในกัน มีขนาดเท่ากัน3คู่นะคะ เรา มาเขียนอัตราส่วนแรกกันดีกว่านะคะ ครูก็ขอเลือกเป็น ด้านที่เรามีปัญหาด้วยตอนนี้นะคะ ก็คือเราอยากได้ค่า x ครูเลือก x มาก่อนเลยนะคะ x ของเราเนี่ยสมในกับด้านไหนคะ x ของเราเนี่ยจะเห็นว่าจะมีมุมเนี่ยค่ะ1ขีดกับ2ขีดอยู่เนาะซึ่งเหมือนกับเนี่ยคล้ายๆกับตรงนี้เลย24ใช่ไหมคะดังนั้น2ด้านนี้คือสมในกันเนาะเราก็จะได้เป็น x ส่วน24นะคะ คู่ต่อมานะคะคู่ต่อมาเนี่ย เอาคู่นี้แล้วกัน4นะคะจะมีมุมที่เป็น2ขีดกับ3ขีดแบบนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับนี่เลย12นี้นะคะ คู่สุดท้ายนะคะคู่สุดท้ายไม่ต้องเลือกแล้วเนาะก็จะได้เป็น6นะคะต่อ18นักเรียนจะสังเกตได้ว่า ถ้าตัวเศษครูให้เป็นรูปเล็ก ก็จะเป็นเล็กหมดเลยทั้ง3อัตราส่วนนะคะ ถ้าตัวส่วนเป็นรูปใหญ่ก็จะเป็นรูปใหญ่ทั้งหมดเลย นะคะต้องเป็นแบบนี้ ตลอดนะคะหรือถ้าใครบอกว่า หนูอยากเอาตัวเศษเป็นรูปใหญ่ได้ไหมคะ ก็ได้เหมือนกันแต่จะต้องเป็นเหมือนกันทุกๆอัตราส่วนนะคะต่อมาเราอยากได้ค่า x นะคะ อยากได้ค่า x ดังนั้น ครูขอเลือกเป็น คู่นี้แล้วกันเนาะเลือกมา1คู่นะคะ ครูเลือกเป็นคู่นี้ดีกว่าเพราะดูแล้วน่าจะง่ายที่สุด เนาะ จากคู่นี้นะคะก็จะได้ว่า x ส่วน24นะคะเท่ากับ4ส่วน12ค่ะ ตอนนี้เราต้องการ x เราต้องกำจัด24ออกไปนะคะ ตอนนี้24หารอยู่ ดังนั้นเราจะต้องนำ24ไปคูณเข้าทั้งสองข้างของสมการนะคะ ฝั่งนี้ ครูขออนุญาตตัดหายไปเลยเนาะ คูณ24เข้ามา24ตัด24ก็หายไปนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้เป็น4ส่วน12นะคะคูณกับ24นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดทอนให้เรียบร้อยนะคะ 12 1 12 12 2 เป็น 24 นะคะ ดังนั้นค่า x ของเราเนี่ย ก็จะเหลือ 4 คูณ 2 นั่นก็คือ 8 นั่นเองค่ะ แค่นี้เอง เนาะ ก็จะได้ค่า x ออกมาแล้ว หมายว่าไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ ลองพิจารณาทีละสเต็ปนะคะ ตั้งสติดีๆนะคะ
และในวันนี้นะคะครูก็มีแบบฝึกเสริมทักษะให้นักเรียนลองทำเองนะคะ มาดูข้อแรกของเรากันเลยดีกว่านะคะกำหนดให้สามเหลี่ยม ABC คล้ายกับสามเหลี่ยม DEF นะคะ จงหาค่า x ของเรานั่นเอง เนาะก็ไปดูกันดีๆว่าจะต้องตั้งสมการยังไงเพื่อที่จะหาค่า x ออกมานะคะ และในข้อที่ 2 นะคะกำหนดรูปสามเหลี่ยม 2 รูปนี้เป็นรูปที่คล้ายกันแล้วนะคะ จงหาค่า m ออกมานั่นเอง เนาะ ก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะว่าจะทำได้กันหรือเปล่านะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถกลับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ดูซ้ำๆบ่อยๆก็ได้เนาะจะได้เก่งๆและที่สำคัญที่สุดคือนักเรียนจะต้องฝึกทำโจทย์เยอะๆ ต้องเจอโจทย์เยอะๆนะคะ เราจะได้เก่งๆเนาะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ